สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต่าย เพ็ญพักตร์ไม่ขอเล่าถึงอดีตสามี-หลังเจอมรสุมเกือบทำใจไม่ได้ พาไปย้อนเรื่องราวชีวิตของนักแสดงตัวแม่เจ้าของฉายาสาว 2,000 ปีอย่างต่าย เพ็ญพักตร์ที่แม้ตอนนี้อายุจะเข้าเลข 6 แต่เรื่องความสวยยังคงเป็นอมตะที่สำคัญถือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากในวงการบันเทิงที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 40 ปีและยิ่งประวัติบอกเลยว่าไม่ธรรมดาโดยชื่อจริงแต่เดิมของต่าย เพ็ญพักตร์คือวันเพ็ญเขื่อนแก้วและเริ่มต้นก้าวแรกในวงการบันเทิงด้วยตำแหน่งชนะเลิศการประกวดนางงามตุ๊กตาทองปี 2519 โดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นการหาคนใหม่เข้ามาในวงการบันเทิงเรียกว่านักแสดงตัวแม่เจ้าของฉายาสาว 2,000 ปีต่าย เพ็ญพักตร์หรือเพ็ญพักตร์ ศิริกุลนั้นมีผลงานแสดงละครและภาพยนตร์รวมกันแล้วกว่า 200 เรื่องและยังเคยเป็นศิลปินมีผลงานเพลงออกมาถึง 2 อัลบั้มคืออัลบั้มที่ 1ฉันเลยโอเคปี 2535 และอัลบั้มที่ 2 กุหลาบดำในปี 2537 ภายใต้สังกัด GMM Grammy รวมไปถึงยังมีรางวัลหลายๆเวทีที่เป็นเครื่องการันตีว่าต่าย เพ็ญพักตร์เป็นนักแสดงตัวแม่เพ็ญพักตร์ ศิริกุลสาวสวยจากเชียงใหม่การันตีความงามด้วยการเป็นนางงามเชียงใหม่ในตำนานที่มีความสวยมากที่สุดในยุคนั้นย้อนอดีตเพื่อความทรงจำความงามและเสน่ห์ชวนใจมากเพียงไรแต่ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอค่อนข้างจะโชคร้ายเอามากๆในเรื่องของความรักนับแต่ครั้งแรกที่ยอมอยู่กินฉันสามีภรรยากับอดีตนักร้องหนุ่มรูปหล่อสามารถบริบูรณ์เวชจนมีพยานรักด้วยกันนั้นใครอาจจะจำได้หรือลืมไปแล้วลูกชายหนึ่งคนคือโตนรามบุตรบริบูรณ์เวชนอกจากมาเผยชีวิตการทำงานเป็นคนบันเทิงที่อยู่ในวงการแบบยาวนานคนหนึ่งแถมมีงานตลอดตลอดส่วนหนึ่งเพราะวินัยการทำงานดีเยี่ยมทำให้ไม่มีปัญหาในการทำงานประมาณ 40 ปีในวงการจะไม่สร้างภาระให้คนร่วมงานส่วนชีวิตที่บ้านไม่จ้างแม่บ้านโดยทำงานบ้านเองมาเป็นปีทั้งยังซ่อมของในบ้านเองแบบไม่ต้องพึ่งพาช่างอีกต่างหากลูกชายเขาไม่ชอบเปิดเผยตัวไม่ชอบให้ใครรู้ด้วยว่าเป็นลูกชายต่าย เพ็ญพักตร์เขาบอกว่าโดนมองตลอดเวลาไม่เป็นตัวของตัวเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ